ไม่ต้องถามถึงดวงชะตาว่าเราเข้ากันได้ไหม
ซื้อดอกไม้ ซื้อดอกไม้ให้สามให้เมียครับ มีอะไรเนี่ยผลไม้แห้งโอ้ไม่ใช่ดอกไม้แห้งถ้าเป็นถ้าเป็นดอกไม้สดเขาจะแพ้ครับแบบนี้ไม่ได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 ้แห้งแบบนี้แห้งแบบนี้ได้ <laughs> อ่ะ
ให้ใครอะคะ
อ่ะ
ให้ผู้ใหญ่มั้งคะ
อ๋อผู้ใหญ่อ๋อใหญ่จริง
โอ้ย
Happy Valentine's Day
ใครจะได้เนี่ย
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
บิงอ่ะแพ้ต้นไม้ใช่ไหมจริงๆถ้าบิงไม่แพ้ต้นไม้ก็กุหลาบโรสมันจะง่ายที่สุดละ
อ่า
อ่าแพ้ต้นไม้เราก็เลือกต้นไม้ที่ไม่มีไม่มีเรียกว่าอะไรนะจะไม่ทำให้บิงอ่ะมันแพ้ต้นไม้บัวดีมากเลยไม่แพ้ใช่ไหม
โอเค
อันเนี้ยอันเนี้ยจะเป็นต้นไม้แห้งแล้วแห้งแล้วเข้าใจไหม
อืม
ไม่ใช่สุกแห้งแล้วเขาเขาก็ไม่มีฝุ่นจะทำให้น้องอ่ะแพ้เป็นไข้ใช่ไหม
โอเค สวย
อืมเนี่ยใหญ่จริงๆไงเมียเมียใหญ่ไง
ก็คงไม่เท่ากับใจที่มันสนใจเธอเนื้อคู่ของฉันคือเธอคนเดียว